ครับอันดับแรกครับในการทำกราฟิกที่เกี่ยวกับเมนู interface ของเกมนะครับเราจะมี รูปแบบการทำงานโดยการใช้ภาพที่เป็นลักษณะของ 2 มิตินะครับโดยที่ภาพ 2 มิตินี้นะครับสามารถที่จะนำเอาภาพที่เป็นลักษณะของนามสกุล .jpeg นะครับ .bmp นะครับหรือว่า .png เข้ามาใช้งานได้นะครับ โดยเราจะมีการทำนะครับรูปแบบของ ขนาดของภาพนะครับตามขนาดของซีน ของเกมที่คุณต้องการ ยกตัวอย่างเช่น คุณมีรูปแบบของการกำหนดนะครับซีนของเกมอยู่ที่ ความละเอียดของจอนะครับ1024 x 768 นะครับ คุณก็ไปทำกราฟิก 2 มิตินะครับ ซึ่งมีขนาด 1024 x 768 ไว้นะครับ แล้วก็ทำการโหลด Image ตัวนั้นเข้ามา ครับในตัวอย่างนี้ครับ จะทำกราฟิกนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยการกดปุ่ม Play นะครับ การกดปุ่ม Key Control นะครับ การกดปุ่ม Load Save และการกดปุ่ม Exit นะครับ ซึ่งผมก็จะทำภาพกราฟิกในลักษณะที่เป็น 2 มิตินะครับ ตามขนาดความกว้างของซีนเกมนะครับ เตรียมไว้ นะครับ อันดับแรกทำภาพกราฟิกเตรียมไว้นะครับ ในขั้นตอนต่อมาครับ เรามาดู diagram นะครับ diagram การทำงานของการเขียน source code นะครับ เมื่อเรามีการเตรียมกราฟิกไว้เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนการทำงานนะครับ เราก็ต้องเขียนคำสั่งสำหรับการโหลดกราฟิกเข้ามานะครับ โดยที่ถ้าเรามีการทำงานเกี่ยวกับปุ่ม start นะครับ เรามีการแยกกราฟิกของการ start ไว้ ซึ่งเป็นภาพ 2D ของการ start เราก็ทำการโหลด image start นะครับ มีการทำภาพของ load save ไว้นะครับ เราก็ใช้คำสั่ง load save เข้ามา มีการทำภาพ นะครับ เกี่ยวกับกระบวนการที่เป็นระบบช่วยเหลือภายในการเล่นเกม หรือว่าภารกิจ mission ต่างๆนะครับ เราก็ทำภาพกราฟิกไว้ แล้วก็ทำการโหลด image เข้ามาเช่นเดียวกัน นะครับทำปุ่ม exit นะครับ แล้วก็โหลด image exit ออกมา ซึ่งกระบวนการโหลดนะครับทั้งหมดจะเกิดขึ้นก่อนที่จะเข้าสู่การประมวลผลแบบวนรอบ นะครับ ซึ่งเป็น real time rendering ในเกมนะครับที่เราได้เรียนรู้กันมานะครับ ซึ่งภายใน do loop ครับ ซึ่งจะเป็นระบบการประมวลผลแบบวนรอบที่มีการคอยตรวจสอบการทำงานต่างๆ ตลอดเวลานะครับ ก็จะมีการสร้าง subroutine ที่ชื่อว่าเมนูนะครับ ซึ่งภายใน subroutine เมนูครับก็จะ ประกอบไปด้วยนะครับการตรวจเช็คตำแหน่ง ของภาพนะครับทางด้านแกน x แกน y เมื่อมีการเอาเมาส์ไปคลิกตามตำแหน่งต่างๆ ก็จะทำให้เปลี่ยนภาพ interface นั่นเอง นะครับ ครับต่อไปครับเราจะมาดูว่าใน subroutine เมนูครับจะประกอบไปด้วยนะครับการทำงานอย่างไร นะครับ เราจะมีเงื่อนไขนะครับ ที่อยู่ในส่วนของเมนูเกมนะครับที่ควบคุมการ คลิกเมาส์บริเวณ Start นะครับหรือว่ามีการคลิกเมาส์บริเวณปุ่ม Start นะครับมีการสร้างเงื่อนไขเพื่อที่จะควบคุมนะครับเมื่อเอาเมาส์ไปคลิกปุ่มโหลด save นะครับและมีการสร้างเงื่อนไขที่จะควบคุมเมื่อเอาเมาส์ไปคลิกปุ่ม Help นะครับและเช่นเดียวกันครับเราก็จะสร้างเงื่อนไขนะครับด้วยการใช้ if นั่นเอง นะครับคอยควบคุมการกดปุ่ม exit เมื่อทำการออกจากตัวเกม คราวนี้เรามาดูกันครับว่าเมื่อเรามีการเลื่อนเมาส์ไปกดปุ่ม start นะครับเงื่อนไขของการ start นั้นจะสั่งให้ทำอะไรบ้างนะครับในกรณีที่เป็นจริงนะครับเรามีการโหลดภาพไปเรียบร้อยแล้วนะครับด้วยคำสั่ง load image ในภาษา Dark Basic นะครับเราก็จะทำการวางภาพนั้นนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ เปลี่ยนสู่สกรีนของการวางภาพเป็นปุ่ม start อย่างรวดเร็วนั่นเอง เมื่อมีการคลิกที่ปุ่ม start นะครับ โดยที่นะครับถ้ามีสถานะของเมาส์คลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการของการ start เกมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเงื่อนไขของการ start ก็จะมีอยู่ 2 อย่างนะครับเงื่อนไขแรกก็จะคอยตรวจสอบ การเลื่อนเมาส์ไปชี้ที่ปุ่ม start นะครับและจะทำการวางภาพของการ start นั่นเองที่เราได้โหลดเข้ามานะครับ ต่อจากนั้นถ้ามีการคลิกเมาส์บริเวณปุ่ม start นะครับ ก็จะไปทำงานที่ subroutine ที่เป็นการ start เข้าสู่ตัวเกมนะครับโดยการ start เข้าสู่ตัวเกมก็จะมีการโหลด image การ set up camera นะครับการสร้างพื้นผิวในเกมนะครับและการโหลดโมเดลต่างๆเข้าสู่ตัวเกมเพื่อที่จะพร้อมเล่นเกมอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับนี่คือกระบวนการของการกดปุ่ม start ทบทวนอีกครั้งหนึ่งครับสร้างเงื่อนไขนะครับบริเวณปุ่ม start เพื่อที่จะ รอการเลื่อนเมาส์ไปยังปุ่ม start ก่อน เมื่อเลื่อนเมาส์ไปยังปุ่ม start เรียบร้อยแล้วนะครับวางภาพที่ทำการ เป็นปุ่ม start ลงอย่างรวดเร็วนะครับและถ้ามีการคลิกนะครับก็จะ ไปทำงานที่ subroutine start เพื่อที่จะเริ่มต้นในการโหลด นะครับ image ต่างๆ การ set up camera การโหลดโมเดลต่างๆนะครับเข้าสู่ระบบเกมนั่นเองนะครับนี่คือเงื่อนไขแรกสำหรับการ start เงื่อนไขต่อมาครับเรามีการ นะครับ โหลด save นะครับเราก็จะทำภาพโหลด save ไว้นะครับแล้วก็โหลด image ของการโหลด save เข้ามา เมื่อมีการเลื่อนเมาส์ไปที่บริเวณของโหลด save นะครับก็จะทำการวางภาพของโหลด save ลงอย่างรวดเร็ว ต่อจากนั้นครับถ้าทำการคลิกนะครับการโหลด save ก็จะวิ่งไปทำงานที่ subroutine โหลด save นั่นเอง นะครับนี่คือกระบวนการของ การเล่นกราฟิกนะครับของการโหลด save โดยที่นะครับขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งครับการเล่นกราฟิกนะครับทำภาพกราฟิกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเลื่อนเมาส์ไปยังบริเวณของปุ่มโหลด save นะครับมีการสร้างเงื่อนไขของการ ตรวจสอบว่าเมาส์ไปถึงปุ่มโหลด save หรือยัง ต่อจากนั้นวางภาพลงอย่างรวดเร็วนะครับวางภาพลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้ามีการคลิกนะครับก็จะไปทำงานที่ subroutine load save นั่นเอง ต่อมาเรามาดูที่กรณีที่การสร้าง mission ต่างๆ หรือว่าการบอกภารกิจ หรือว่าการบอกการทำงานของปุ่มต่างๆ รูปแบบการเล่นเกม นะครับเราก็ทำภาพกราฟิก 2 มิติไว้ ถ้ามีการเลื่อนเมาส์ไปถึงบริเวณ cursor นะครับในส่วนของการ Help ต่างๆนะครับก็จะทำการวางภาพกราฟิกลงอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งเป็นกระบวนการของภารกิจต่างๆในเกมของคุณนะครับและถ้ามีการคลิกนะครับเราก็สร้างเงื่อนไขการคลิกซ้อนไว้อีกครั้งหนึ่งถ้ามีการคลิกก็จะวิ่งไปทำงานที่ subroutine นะครับในส่วนของ Help นะครับนี่คือกระบวนการของ GUI ของ Help นะครับ และเมื่อทำการ คลิก exit ออกจากตัวเกมครับเราก็จะมีเงื่อนไขที่จะรอรับนะครับ cursor ของเมาส์ไปยังบริเวณปุ่ม exit ถ้าเป็นจริงครับเราก็จะทำการวางภาพของการ exit อย่างรวดเร็วนะครับวางภาพอย่างรวดเร็วและเมื่อมีการคลิก exit เพื่อที่จะออกจากตัวเกมนะครับเราก็สั่งให้จบเกมและออกสู่ระบบ Windows นั่นเองนะครับ นี่คือ subroutine ในส่วนของการ ควบคุมนะครับการคลิกเมาส์บริเวณกราฟิกนะครับคือ subroutine เมนูนั่นเองนะครับโหลดภาพมารอไว้ให้เรียบร้อยนะครับภาพกราฟิกก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะออกแบบ นะครับภาพกราฟิกเมนูอย่างไรนะครับโดยอาจจะใช้โปรแกรมที่ใช้ในการออกแบบกราฟิก2มิติต่างๆเช่น Photoshop นะครับออกแบบภาพกราฟิกให้เรียบร้อย นะครับแล้วก็โหลด Image เข้ามาพร้อมกับการสร้าง subroutine เพื่อที่จะตรวจสอบการคลิกนั่นเองนะครับ นี่ก็คือกระบวนการการทำงานของ Graphic User Interface นะครับที่เราจะได้เรียนรู้ใน Video Training Basic FPS Volume 2 นะครับว่าถ้าเรามีการคลิก Start แล้วกระบวนการ Start จะเป็นอย่างไรนะครับถ้าเรามีการคลิก Load Save กระบวนการ Load Save ในเกมจะเป็นอย่างไรนะครับการทำงานเกี่ยวกับภารกิจต่างๆจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งจะได้อธิบายขั้นตอนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ ครับสำหรับในส่วนของ Basic Graphic User Interface ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ